สวัสดีครับ คลิปนี้ Don YouTube มาสอนวิธีแชร์งาน Canva แชร์เทมเพลต canva ให้ลูกค้าหรือเพื่อน โดยการใช้เครื่องมือสร้างลิงก์ใน canva ครับ ในคลิปนี้มี 2 ส่วน ส่วนแรกเป็นของคนออกแบบทำการสร้างลิงก์ของงานที่ดีไซน์ไว้ ซึ่งจะกลายเป็นเทมเพลตของคนที่รับลิงก์ไปเปิดครับ ส่วนที่ 2 ของผู้รับครับเมื่อรับลิงก์และเปิดใช้งานสำเนาเทมเพลตซึ่งก็เหมือนกับการคัดลอกงานไปใช้นั่นเองครับ ตัวอย่างนี้เป็นงานดีไซน์ซึ่งมีอยู่ 3 หน้านะครับ เราสามารถแชร์งานทั้งหมด ตัวอย่างนี้เช่น 3 หน้านี้นะครับ ไปในลิงก์เดียวกันเลยนะครับ ต้องการแชร์งาน กดเลือกปุ่มแชร์ด้านบนขวาครับ เราเลือกคำสั่งลิงก์ template ครับ ถ้าใครกดลงมาแล้วไม่เจอคำสั่งลิงก์เทมเพลตแบบนี้นะครับ กดเลือกที่คำสั่งดูทั้งหมดครับ แล้วกดเลือกลิงก์เทมเพลตครับ ระบบบอกว่าดีไซน์นี้นะครับจะแชร์แบบสาธารณะทุกคนที่ได้รับลิงก์นี้จะสามารถเปิดใช้ดีไซน์นี้เป็นแบบเทมเพลตครับทำการคัดลอกลิงก์โดยการกดปุ่มคัดลอกครับ เมื่อคัดลอกแล้วเดี๋ยวผมจะสลับเป็นบัญชีผู้รับและเปิดรับให้ดูนะครับ ลิงก์นี้นะครับผมจะแปะไว้ในคอมเมนต์ให้ทุกคนลองกดรับไปใช้งานได้เลยครับ สักครู่นะครับ ตอนนี้ผมสลับมาเป็นอีกบัญชีหนึ่งเป็นผู้ใช้ทั่วไปนะครับนำลิงก์ที่ได้มาแปะในด้านบนนี้ครับ URL ของเว็บนะครับ กด Enter หรือกดลิงก์ที่เป็นสีฟ้านี้นะครับตอนนี้ระบบบอกว่าเทมเพลตของคนคนนี้นะครับ ได้แชร์ดีไซน์มาให้คุณแล้วนะครับ เริ่มดีไซน์กันเลยเขามี preview ให้ดูนะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ มีหลายหน้าถ้ากด preview ก็จะเห็นว่ามีหลายงานอยู่ในลิงก์เดียวนี้นะครับ กดใช้เทมเพลตกับดีไซน์ใหม่เลยครับ รอสักครู่ครับ ก็จะได้งานดีไซน์ เป็นการ Copy งานมาใช้งานเลยครับ จะไม่ไปเชื่อมโยงสัมพันธ์กับต้นแบบ จะไม่ส่งผลกระทบต่อกันเลยครับ ถ้าใครติดตั้งแอปไว้ในเครื่องมือที่เปิดลิงก์นี้นะครับ ระบบจะถามว่าต้องการเปิดใช้แอปไหมนะครับ ของผมไม่ต้องการนะครับ เรียบร้อยครับ การแชร์ลิงก์งานเทมเพลตให้ลูกค้า และการเปิดรับงานเทมเพลตครับ